ลองนึกภาพว่ายน้ำในมหาสมุทรเค็มๆที่ลึกลงไปใต้เปลือกน้ำแข็งของดวงจันทร์ มันมีปล่องน้ำร้อนใต้มหาสมุทรรอบตัวคุณ และให้พลังงานที่จำเป็นต่อการอยู่รอดแก่จุลินทรีย์ขนาดเล็ก หรือสำรวจดวงจันทร์ที่ปกคลุมด้วยแม่น้ำมีเทนและอีเทน ที่ซึ่งสิ่งมีชีวิตอาจซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของหลุมอุกกาบาต ประเด็นคือ เราอาจไม่จำเป็นต้องออกจากระบบสุริยะของเราเพื่อมองหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ดวงจันทร์น้ำแข็งสามารถเขียนประวัติศาสตร์จักรวาลใหม่ด้วยมหาสมุทรที่คั่นกลางระหว่างเปลือกน้ำแข็งและแกนกลางดาวเคราะห์ที่ร้อนระอุ มีบางสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในปี 2005 ขณะไปเยือนดาวเสาร์ ยานอวกาศแคสซินีบินผ่านฝอยน้ำแข็งละเอียด มันกำลังพ่นไปในอวกาศผ่านรอยแตกบนพื้นผิวของเอนเซลาดัส ซึ่งเป็นหนึ่งในดวงจันทร์ของดาวเสาร์ที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง และน้ำก็ไหลออกมาด้วยความเร็ว 1,290 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แคสซินีไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำ แต่มันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งที่คล้ายกัน พวกเขาพัฒนาภารกิจใหม่โดยต้องการมุ่งเน้นไปที่ดวงจันทร์น้ำแข็งในบริเวณรอบนอกของระบบสุริยะ บนโลกของเรา น้ำเป็นรากฐานของชีวิต อย่างที่เรารู้ และตอนนี้ดวงจันทร์อย่างน้อย 6 ดวงอาจเป็นจุดที่เราสามารถพบมหาสมุทรที่เป็นน้ำได้ โดยดวงหนึ่งโคจรรอบดาวเนปจูน 2 ดวงโคจรรอบดาวเสาร์ และ 3 ดวงโคจรรอบดาวพฤหัสบดี นักวิทยาศาสตร์ศึกษาสภาพแวดล้อมที่รุนแรงบนโลกของเรา เพื่อทำความเข้าใจและเป็นแนวทางในการค้นหาชีวิตนอกโลก ตัวอย่างเช่น ใช้สถานที่ต่างๆ เช่นปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลลึก และทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกา สิ่งเหล่านี้สามารถบอกเราได้มากขึ้นว่าสภาวะใดที่สามารถเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่นได้ และภารกิจเหล่านี้นำโดยทีมผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันต่างๆ ที่เข้าร่วมในสิ่งที่เรียกประมาณว่า Network for Ancient World โดยสุดท้ายแล้ว พวกเขาหวังว่าจะได้พบชีวิตนอกโลก เร็วเข้า เราต้องการเพื่อนใหม่นะ เอาล่ะ สวัสดียูโรปาลองนึกภาพดวงจันทร์เยือกแข็งที่ปกคลุมด้วยสันเขาสองชั้น ที่ไขว้สลับกันบนพื้นผิวเหมือนเป็นรอยแผลเป็นซี่ เมื่อเร็วๆนี้ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสิ่งที่น่าตื่นเต้น มันอาจมีแอ่งน้ำตื้นๆบนยูโรปาใต้พื้นผิวน้ำแข็งของมัน สันเขาเหล่านี้คล้ายกับที่พบในแผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์มาก และถ้าพวกมันก่อตัวขึ้นในลักษณะเดียวกับที่เกิดในกรีนแลนด์ น้ำใต้ผิวดินเหล่านี้อาจจะพบได้ทั่วไปในยูโรปา โดยซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวที่กลายเป็นน้ำแข็ง แอ่งน้ำดังกล่าวก่อตัวขึ้นเมื่อน้ำใต้พื้นดินแข็งตัว และทำให้พื้นผิวแตกครั้งแล้วครั้งเล่า ดันสันเขาแฝดขึ้นมา มันเหมือนกับเมื่อคุณใส่โซดาลงในช่องแช่แข็ง แล้วมันระเบิด ดันสันขึ้นบนพื้นผิว สันเขาบนยูโรปาเหล่านี้สูงถึง 300 เมตร และถูกแยกจากกันด้วยหุบเขากว้าง 0.8 กิโลเมตร และคุณก็รู้กฎดี ที่ใดมีน้ำ ที่นั่นอาจจะมีชีวิต สารเคมีที่จำเป็นต่อชีวิตอาจหมุนเวียนจากเปลือกน้ำแข็ง ลงไปลึกใต้ผิวน้ำของมหาสมุทรที่เค็ม และยูโรปาก็เป็นหนึ่งในดวงจันทร์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในระบบสุริยะของเราอยู่แล้วเมื่อพูดถึงการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก เนื่องจากมีมหาสมุทรลึกอยู่ใต้เปลือกน้ำแข็งของมัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า มหาสมุทรนี้อาจมีความลึกตั้งแต่ 64 ถึง 160 กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่ามันสามารถกักเก็บน้ำได้มากเป็น 2 เท่าของมหาสมุทรทั้งหมดของเรารวมกัน ผู้เข้าร่วมการแข่งขันอีกรายคือดวงจันทร์เล็กๆที่เรียกว่าแอนเซลาดัสซึ่งกว้างพอๆกับรัฐแอริโซนาแม้จะมีขนาดที่เล็กแต่นักวิทยาศาสตร์คิดว่ามันสามารถเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับยูโรปาเหตุผลล่ะขอพูดอีกครั้งเพราะน้ำทะเลที่เป็นของเหลวและชั้นน้ำแข็งบางๆที่ปกคลุมอยู่ไง ในปี 2008 ยานสำรวจอวกาศของนาซาตรวจพบไอน้ำเค็มที่พุ่งยาวออกมาจากขั้วใต้ของดวงจันทร์นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ไอและพบโมเลกุลอินทรีย์เช่นคาร์บอนไนโตรเจนและออกซิเจนซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตแทนที่จะเป็นครอบน้ำแข็งหนาเหมือนที่ยูโรปามีแอนเซลาดัสอาจมีน้ำแข็งที่ผสมกับเปลือกดาวปกคลุมอยู่บางกว่าการพุ่งนั้นเร็วกว่ามากซึ่งบอกเราได้ว่ามันสามารถเกิดจากมหาสมุทรเหลวที่ขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าบนแอนเซลาดัสมีกระบวนการที่เกิดขึ้นเป็นประจำซึ่งมันคือไอน้ำที่ลอยขึ้นจากพื้นผิวจากนั้นตกลงมากลายเป็นน้ำที่เป็นของเหลวอีกครั้งและมันเกิดขึ้นมานานนับแสนปีการเคลื่อนไหวนี้สามารถช่วยกระจายโมเลกุลอินทรีย์ที่นักวิทยาศาสตร์คิดว่าจำเป็นต่อการดำรงชีวิตดังนั้นจึงมีโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆคลานไปมาที่ไหนสักแห่งบนแอนเซลาดัสโลกเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมและมีหลายปัจจัยที่ทำให้โลกเป็นมิตรกับสิ่งมีชีวิตอย่างที่เราทราบกันดีแต่เมื่อพูดถึงการค้นหาสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกของเราเราไม่สามารถเพียงแค่คิดว่าทุกแห่งในระบบสุริยะของเราจำเป็นจะต้องมีปัจจัยเหล่านี้ทั้งหมดเพื่อให้มีสิ่งมีชีวิตอยู่และหนึ่งในสถานที่ที่น่าสนใจที่สุดคือแกนิมีดซึ่งเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา มันเป็นสีเทาและปกคลุมไปด้วยหลุมอุกกาบาตและมันอาจดูน่าเบื่อเมื่อมองแวบแรกแต่อย่าให้รูปลักษณ์ที่น่าเบื่อหลอกคุณเราเพิ่งค้นพบว่ามีไอน้ำในชั้นบรรยากาศและมันมีมากกว่าแค่น้ำบนโลกเรามีปัจจัยที่สนุกสนานและมีประโยชน์มากมายที่ทำให้โลกเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับชีวิต เรามีสนามแม่เหล็กที่ปกป้องเราจากรังสีที่เป็นอันตรายและมีดวงจันทร์ดวงโตที่สร้างกระแสน้ำที่ช่วยให้มหาสมุทรของเราปนกันนอกจากนี้เรายังมีมหาสมุทรน้ำลึกที่เป็นของเหลวและพื้นดินที่มีระดับความสูงต่างกันซึ่งสร้างสภาพแวดล้อมที่หลากหลายเพื่อให้ชีวิตเจริญเติบโต แกนิมีดมีปัจจัยเหล่านี้เช่นกันสนามแม่เหล็กมีนอกจากนี้มันยังเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวพฤหัสจึงเกิดแรงไทดัลที่นั่นด้วยแกนิมีดมีไทดัลล็อกกับดาวพฤหัสซึ่งหมายความว่าแกนิมีดจะโชว์เพียงด้านเดียวของมันต่อดาวก๊าซยักษ์แม้ว่ามันจะอยู่ใกล้ดาวพฤหัสมากแกนิมีดก็ยังสามารถหมุนรอบแกนของมันเองได้ทุกๆ7วันสนามแม่เหล็กและแรงไทดัลที่รุนแรงเป็นปัจจัยที่สามารถช่วยสร้างและรักษามหาสมุทรที่เป็นของเหลวซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้ผิวน้ำแข็งของดวงจันทร์และมหาสมุทรนี้อาจไม่ใช่แค่สำหรับพักผ่อนในกาแล็กซี่เท่านั้นแต่ยังอาจเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตด้วย มุ่งหน้าสู่ Io ดวงจันทร์ขนาดใหญ่อันดับ 3 ของดาวพฤหัสกันบ้างเรากำลังพูดถึงสถานที่ที่พิเศษมากเนื่องจากเป็นวัตถุที่มีภูเขาไฟปะทุมากที่สุดในระบบสุริยะของเรา ใช่ มีภูเขาไฟที่ยังปะทุมากกว่า 400 ลูกที่ปล่อยก๊าซและอื่นๆออกมาที่นั่น สิ่งนี้ช่วยสร้างชั้นบรรยากาศก๊าซบางๆ ซึ่งส่วนใหญ่ทำจากซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซึ่งมีออกซิเจนเล็กน้อย ภูเขาไฟยังทำให้บางส่วนของ Io ร้อนมาก ซึ่งร้อนถึง 1,650 องศาเซลเซียส ในขณะที่บางส่วนหนาวมาก โดยหนาวถึง-130 องศาเซลเซียส ชีวิตแทบจะไม่สามารถเติบโตได้ในสภาวะที่รุนแรงเช่นนี้ นอกจากนี้ Io ยังไม่มีน้ำหรือเคมีอินทรีย์ และมันโคจรอยู่ภายในวงแหวนของรังสีอันตราย แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตบน Io เมื่อนานมาแล้ว หรือแม้แต่อาจอยู่ในรูปแบบอื่นที่เราไม่รู้จักในปัจจุบัน มันอาจจะยังอยู่ที่นั่น ลึกลงไปใต้พื้นผิวดวงจันทร์ การจำลองบางอย่างชี้ให้เห็นว่า Io ก่อตัวขึ้นในบริเวณที่มีน้ำเป็นของเหลวปริมาณมาก ซึ่งเมื่อรวมเข้ากับความร้อนของ Io จะสามารถเอื้อต่อชีวิตได้ แต่สิ่งมีชีวิตบนพื้นผิวจะถูกทำลายด้วยรังสีหลังจากมีชีวิตอยู่เพียง 10 ล้านปี ดังนั้นหากมีสิ่งมีชีวิตบน Io มันอาจจะอยู่ลึกลงไปใต้ดิน โดยปลอดภัยจากรังสีที่รุนแรงบนพื้นผิว เช่นเดียวกับที่มีการสร้างเมืองในภาพยนตร์วันสิ้นโลกทั้งหลายทั้งแหล่ โดยซ่อนตัวจากสิ่งที่อยู่ภายนอกบนพื้นดิน ดังนั้นเพื่อตรวจสอบดู เราต้องส่งยานสำรวจพิเศษเพื่อค้นหามัน แต่การสร้างยานสำรวจที่สามารถลงจอดบน Io และเจาะลึกพอที่จะพบสิ่งมีชีวิตนั้น เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วเรายังไปไม่ถึงจุดนั้น ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่นักวิทยาศาสตร์ศึกษามามาก พวกเขาเชื่อว่าดาวเคราะห์สีแดงเคยมีน้ำที่เป็นของเหลว และทะเลสาบน้ำจืดอยู่บนพื้นผิว ซึ่งดีกว่าที่เรามีในตอนนี้ นั่นก็คือแค่ครอบน้ำแข็งเปล่าๆบนขั้วของดาวอังคาร แต่มันสามารถมีสารประกอบอินทรีย์อยู่ใต้เปลือกดาวได้ ทุกวันนี้ดาวอังคารมีอากาศหนาวเย็นมาก และมีชั้นบรรยากาศเบาบางลง ซึ่งดูไม่ค่อยมีความหวังเท่าไหร่ แต่นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่า ดาวเคราะห์สีแดงเคยอบอุ่นกว่านี้และเอื้อต่อการอยู่กว่ามาก เราหวังว่ายานสำรวจทั้งหมดจะนำข่าวดีที่น่าตกใจ และหลักฐานของชีวิตมาให้เราได้ดีใจกัน